นิมนต์พร้อมแล้วกราบ Buddho me nātho. กราบ Dhammo me nātho. กราบ Saṅgho me nātho. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mānataṃ samādiyāmi.
Mānataṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Dutiyampi.
Dutiyampi.
Mānataṃ samādiyāmi.
Mānataṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Tatiyampi.
Tatiyampi.
Mānataṃ samādiyāmi.
Mānataṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Vattaṃ samādiyāmi.
Ahaṃ bhante.
Ahaṃ bhante.
Sambahulā.
Sambahulā.
Saṅghādisesā.
Saṅghādisesā.
Āpattiyo āpajjiṃ.
Āpattiyo āpajjiṃ.
Āpattipariyantaṃ.
Āpattipariyantaṃ.
Ekaccaṃ
ชานามิ
เอกจังชานามิ
เอกจังนะชานามิ
เอกจังนะชานามิ
รติปริยันตัง
รติปริยันตัง
เอกจังชานามิ
เอกจังชานามิ
เอกจังนะชานามิ
เอกจังนะชานามิ
อาปติปริยันตัง
อาปติปริยันตัง
เอกจังสรามิ
เอกจังสรามิ
เอกจังนะสรามิ
เอกจังนะสรามิ
รติปริยันตัง
รติปริยันตัง
เอกจังสรามิ
เอกจังสรามิ
เอกจังนะสรามิ
เอกจังนะสรามิ
รติ อาปติปริยันเต
อาปติปริยันเต
เอกเจเวมติโก
เอกเจเวมติโก
เอกเจนิเพมติโก
เอกเจนิเพมติโก
รติปริยันเต
รติปริยันเต
เอกเจเวมติโก
เอกเจเวมติโก
เอกเจนิเพมติโก
เอกเจนิเพมติโก
โสหังสังฆังตาสัง
โสหังสังฆังตาสัง
อาปตินัง
อาปตินัง
สุทันตปริวาสังยาติง
สุทันตปริวาสังยาติง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
ตาสังอาปตินัง
ตาสังอาปตินัง
สุทันตปริวาสังอัฏฐาสี
สุทันตปริวาสังอัฏฐาสี
โสหังปริวุฒปริวาโส
โสหังปริวุฒปริวาโส
สังฆังตาสัง
สังฆังตาสัง
อาปตินัง
อาปตินัง
ชารตังมานตังยาติง
ชารตังมานตังยาติง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
ตาสังอาปตินัง
ตาสังอาปตินัง
ชารตังมานตังอัฏฐาสี
ชารตังมานตังอัฏฐาสี
โสหังมานตังจรามิ
โสหังมานตังจรามิ
เวทยามหังพันเต
เวทยามหังพันเต
เวทยตีติ
เวทยตีติ
มังสังโฆทาเรตุ
มังสังโฆทาเรตุ
โสหังสังฆังตาสัง
โสหังสังฆังตาสัง
อาปตินัง
อาปตินัง
สุทันตปริวาสังยาติง
สุทันตปริวาสังยาติง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
ตาสังอาปตินัง
ตาสังอาปตินัง
สุทันตปริวาสังอัฏฐาสี
สุทันตปริวาสังอัฏฐาสี
โสหังปริวาสันโต
โสหังปริวาสันโต
อันตราสัมภหุรา
อันตราสัมภหุรา
สังฆาทิเสสา
สังฆา เสสา
อาปัตติโยอาปัชชิง
อาปัตติโยอาปัจจิง
ปฏิฉันนายโย
ปาฏิฉันนายโย
โสหังสังฆัง
โสหังสังฆัง
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานัง
ปาฏิฉันนานัง
มูลานัง
มูลานัง
ปฏิกัสสนัง
ปฏิกัสสนัง
ยาจิงตังมังสังโฆ
ยาจินตังมังสังโฆ
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานัง
ปฏิฉันนานัง
มูลานัง
มูลานัง
ปฏิกัสสิ
ปฏิกัสสิ
โสหังสังฆัง
โสหังสังฆัง
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานัง
ปฏิฉันนานัง
ปุริมานังอาปัตตีนัง
ปุริมานังอาปัตตินัง
สโมทานปริวาสังยาจิง
สโมทานะปริวาสัญญาจิง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานังปุริมานัง
ปฏิฉันนานังปุริมานัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
สโมทานปริวาสังอัฏฐาสิ
สโมทานะปริวาสังอาทาสิ
โสหังปริวุฒปริวาโส
โสหังปริวุฒาปริวาโส
สังฆังอันตราตาสัง
สังฆังอันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานัง
ปฏิฉันนานัง
ชารตังมานะตังยาจิง
สารตังมานะตังยาจิง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตีนัง
อาปัตตินัง
ปฏิฉันนานัง
ปฏิฉันนานัง
ชารตังมานะตังอัฏฐาสิ
สารตังมานะตังอาทาสิ
โสหังมานะตังจรามิ
โสหังมานะตังจรามิ
เวทยามหังพันเต
เวทยามหังพันเต
เวทยาทีต
เวิทยาทีติ
มังสังโฆทาเรตุ
มังสังโฆทาเรตุ
โสหังสังฆังตาสัง
โสหังสังฆังตาสัง
อาปัตตินัง
อาปัตตินัง
โสทันตปริวาสังยาจิง
โสทันตปริวาสังยาจิง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
ตาสังอาปัตตินัง
ตาสังอาปัตตินัง
โสทันตปริวาสังอาทาสิ
โสทันตปริวาสังอาทาเส
โสหังปริวุตถปริวาโส
โสหังปริวุฒปริวาโส
สังฆังตาสัง
สังฆังตาสัง
อาปัตตินัง
อาปัตตินัง
สารตังมานะตังยาจิง
สารตังมานะตังยาจิง
ตัสเมสังโฆ
ตัสเมสังโฆ
ตาสังอาปัตตินัง
ตาสังอาปัตตินัง
สารตังมานะตังอัตถาสิ
สารตังมานะตังอาทาสี
โสหังมานะตังจารันโต
โสหังมานะตังจารันโต
อันตาราสั มพะหุลา
อันตราสัมภะหุลา
สังฆาทิเสสา
สังฆาทิเสสา
อาปัตติโย
อาปัตติโย
อาปัตติง
อาปัตติง
ปฏิชันนายโย
ปฏิฉันนายโย
โสหังสังฆัง
โสหังสังฆัง
อันตราตาสัง
อันตราตาสัง
อาปัตตินัง
อาปัตตินัง
ปฏิชันนานา